วันคุ้มครองโลก แต่โลกจะคุ้มครองได้ต่อเมื่อทุกคนเป็นคนดี มีหิริมีโอตตัปปะ มีความละอายต่อการทำบาป แล้วก็เกรงกลัวต่อผลของบาป ที่ละอายต่อการทำบาป เพราะว่ามีความคิดว่าเราเป็นสัตว์ประเสริฐเป็นมนุษย์ ผู้มีใจสูง มีศักดิ์ศรี จะต้องทำแต่ความดีอย่างเดียว จะต้องเว้นจากสิ่งไม่ดี เว้นจากการฆ่า เว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากการประพฤติผิดในกาม เว้นจากการพูดเท็จ แล้วก็เว้นจากการดื่มน้ำเมา เครื่องดองของเมาแล้วจะอย่างน้อยก็อย่างนี้แหละ เพราะคนอย่างเรานี่จะต้องไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ เกรงกลัวต่อผลของบาปที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบัน และก็ในอนาคต ในปัจจุบันนี่คือความเร่าร้อนอยู่ในใจของเราเนี่ย เวลาเราทำสิ่งไม่ดีเนี่ยมัน มันก็ เกิดความไม่สบายใจนะ ไม่สบายใจ แม้ทำไปนานๆจะชินกันแล้วแต่แต่นึกทีไรก็ไม่สบายใจ กลัวคนอื่นเขาก็จะรู้ว่าเราทำไม่ดี และยิ่งถ้าหากเป็นสิ่งผิดกฎหมายก็ยิ่งกลัวใหญ่ กลัวจะติดคุกติดตารางอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น ส่วนกลัวในอนาคตคือกลัวชีวิตหลังความตายแล้ว อาจจะมีผลวิบากกรรม ทำให้เราไปอบาย แล้วก็เอาไปมหานรกสถานรกยมโลก เป็นเปรตอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน มาวนกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ตอนที่วิบากกรรมเบาบาง ก็จะเป็นมนุษย์ชั้นล่างที่มีแต่ความทุกข์ทรมาน ของชีวิตมีอุปสรรคของชีวิต ต้องเกรงกลัวต่อผลของบาปอย่างนี้ จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมมาเป็นมนุษย์และจะต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ จะทำให้เราตกไปในวงจรเดิมเข้าไปอีก นี่สิจ๊ะ มันอันตราย ถ้ามีหิริมีโอตตัปปะอย่างนี้ได้ทุกๆคนแล้วก็ โลกก็จะถูกคุ้มครอง ให้อยู่เย็นเป็นสุข จริงๆโลกเขาดีอยู่แล้วแต่ไอ้คนอยู่บนโลกนะ <laughs> มันมีกิเลสอาสวะ มีคนก็ชอบถามเรื่อยเมื่อกี้นี่ก่อนเข้าโรงเรียนก็ถามไปแหละใครสร้างโลก บอกอภิโทปิทังเอ้ยเกิดไม่ทัน <laughs> คนถามก็ยังไม่รู้เลย มันเกิดไม่ทันน่ะ แล้วก็ใครไม่บอกก็จะเพิ่งไปเชื่อ เพราะมันมีภาษิตอยู่ประโยคหนึ่งต้องจำไว้ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ยิ่งคนคนเดียวมาบอกปากเดียวอย่าไปเชื่อ หกเจ็ดพันล้านคนบอกก็อย่าเพิ่งไปเชื่อ เพราะมันเรายังไม่เห็น มันต้องเห็นเอง เพราะฉะนั้นคำถามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็เจอ เจอบ่อยๆนะจ๊ะ แต่ท่านก็ไม่ตอบ ไม่ใช่แปลว่าท่านตอบไม่ได้เพราะท่านมีสัพพัญญุตญาณ รอบรู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย เกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายกันไปอย่างไร แม้แต่โลกใบนี้ท่านก็เห็นนะว่าเกิดมา นับครั้งไม่ถ้วนแล้ว เกิดมานับครั้งไม่ถ้วนเกิดมาครั้งก็เรียกว่ากัปหนึ่ง ซึ่งมีสองร้อยห้าสิบหกอันตรกัป แบ่งกันเป็นสี่ส่วน ส่วนละหกสิบสี่อันตรกัปใช่ไหมจ๊ะ แล้วเราอยู่ในส่วนที่สี่ อีกสามส่วนนะมนุษย์ไปอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ถ้าไม่รู้ แต่ต่อไปก็ มันก็ อย่างนั้นมันก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องใช่ไหมจ๊ะ เอาว่าจะเพิ่งถามเลย จะเพิ่งสนใจเลยเกี่ยวกับคำถามนี้ เอาว่า เรามาดับทุกข์กันก่อนทำใจหยุดที่นิ่ง กระทั่งเข้าไปถึงพระรัตนตรัยตัวมีธรรมจักขุ มีญาณทัศนะ มีดวงตาเห็นธรรมแล้ว ตอนนั้นเราไปดูเลยไปศึกษาเอา ว่าใครเนี่ย โลกนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร อย่าเพิ่งไปตั้งคำถามว่าใครสร้างโลกเอาว่าโลกนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร แล้วแค่เราป้อนข้อมูลไปแค่นี้นิดเดียวกันนั่นเอง เดี๋ยวก็ เสิร์ชหาภาพได้มันคลิกนิดเดียวเห็นเป็นเรื่องเป็นราวกันมาเลย โลกนี้เกิดมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว นี่นะจ๊ะ เป็นเรื่องที่จะต้องศึกษากันให้ดีแต่นั้นคำถามนี้เนี่ยเอาเก็บไว้ก่อนเถิด อย่าเพิ่งเอามาถามกันเลย เพราะมันเป็นเพียงสมมุติฐาน เนื่องจากเราเกิดมาเป็นมนุษย์เราก็ไม่รู้เรามีทุกข์ พอชีวิตมีทุกข์เราก็ อยากจะหาที่พึ่ง ที่จะช่วยให้เรานี่อบอุ่นใจปลอดภัย เพราะฉะนั้นเราก็ไปแสวงหาที่พึ่ง แต่ว่า เรามีความรู้อย่างจำกัด เราก็ตั้งสมมติฐานว่าสิ่งที่จะเป็นที่พึ่งกับเราได้นั้นจะต้อง เป็นผู้สร้างสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย ถ้าอยู่ในป่าก็ว่าเป็นผีฟ้ามึง ก็แล้วแต่จะเรียกชื่ออะไรนะจ๊ะ ถ้าอยู่ในเมืองก็เรียกกันไปอีกอย่างหนึ่ง แล้วแต่ว่าจะอยู่ในถิ่นไหน ว่าสิ่งนั้นเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง คือสมมติฐานขึ้นมา บ้างก็ว่าพระเจ้าสร้าง แล้วก็มี <laughs> มีคำถามกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ทะเลาะกันแล้ว แล้วใครสร้างพระเจ้าวันนี้มันก็ทะเลาะกัน ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเนี่ยเพราะนั้นจะไป เพิ่งไปสนใจคำถามนี้เลย ไม่ใช่ตอบไม่ได้ ตอบไปก็ไม่เข้าใจต้องไปทำตรงนั้นไปดับทุกข์กันซะก่อนเถิด เพราะตอนนี้ชีวิตเรายังมีทุกข์อยู่ตรงนั้นเรายกเอาไว้ปัญหานี้ยกเอาไว้ก่อน เนี่ยเพราะว่ามีมนุษย์มีทุกข์จึง ตั้งสมมติฐานอย่างนั้น แล้วก็ไม่เห็นแล้วคนบอกเรานี่ก็บอกกันต่อๆกันมา แค่ไม่กี่พันปี แต่โลกนี้เนี่ยไปถามนักวิทยาศาสตร์ดูเกิดมาเมื่อไหร่ อายุมันยาวนานมาก เพราะนั้นผู้ที่จะตอบคำถามนี้ได้ต้องอายุเท่าโลก หรืออย่างน้อยก็ต้องอายุมากกว่าโลก ต้องอายุมากกว่าโลกนะ เพราะว่าถ้าอายุเท่าโลกมันยัง innocent อยู่ มันเด็กเกิดใหม่มันยังไม่ค่อยจะรู้เรื่อง จะรู้เรื่องไงมันต้องเดียงสาแล้ว ต้องอายุมากกว่าโลกอย่างน้อยก็หน่อย ใช่ไหมจ๊ะ อ่าถึงจะรู้ ว่าใครสร้างต้องอายุเท่านั้นน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ไปหาคนพันนั้นมา ที่อายุมากกว่าโลกหน่อยหนึ่ง เออถ้าคนนั้นมาบอกเนี่ยจะเชื่อ พอเขาเห็นน่ะ แต่ทีนี้ก็ ไอ้คนไม่เห็นแล้วก็มา เมาแตกแหลกลานอย่างนี้ มัน <laughs> เดี๋ยวมันจะถกเถียงกันแล้วก็ ไม่เป็นเหตุแห่งความผาสุก จะเป็นเหตุแห่งความทุกข์ เพราะนั้นเราเอาดับทุกข์กันตอนนี้ดีกว่ากันก่อน ลองทำเฉยๆก่อนใจหยุดใจนิ่งกันไปก่อน แล้วเมื่อไหร่เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวผู้รู้ภายในแล้ว สิ่งที่เป็นความลับของชีวิต ที่ถูกปกปิดมานานก็จะถูกเปิดเผยออกมาเลย เมื่อเราหลับตา มองผ่านความมืดก็ไปเห็นแสงสว่างภายใน แล้วก็ไปเห็นแหล่งกำเนิดของแสงสว่าง เป็นประดุจดวงตะวันเที่ยง ที่ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ เราก็มองต่อไปเรื่อยๆจนท่านเข้าไปถึงท่านผู้รู้ภายใน ที่ปากท่านปิดสนิท นั่งสงบนิ่ง ไม่เผยอปากพูดเหมือนมนุษย์อย่างนี้ เราไปถามท่านนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวความรู้ก็จะเกิดขึ้น ท่านจะ พูดด้วยภาพ มันจะเป็นภาพเป็นเรื่องเป็นราวเลยเหมือนเราดูภาพยนตร์กันแหละ จองตั๋วหนังใครสร้างโลกคลิกปั๊บอืม มันจะเกิดขึ้นเป็นภาพขึ้นมาเลย เป็นภาพเลยเนี่ย เกิดขึ้น เป็นภาพอย่างนั้นเมื่อเราเข้าไปถึง ท่านผู้รู้ภายใน ที่อยู่ในตัวเรานั่นแหละผู้นั้นแหละจึงจะตอบได้ อย่าไปถามมนุษย์ด้วยกันคำถามนี้นะจ๊ะ จงมองเข้าไปสู่ภายในก่อน หยุดคิดหยุดพูดหยุดทำอะไรทั้งสิ้นไปทำอย่างนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวให้ความสุขเกิดขึ้นก่อน แล้วเราจะได้คุยกันด้วยภาษาแห่งความสุข ว่ามันแตกต่างจากภาษาแห่งความทุกข์อย่างไรนะจ๊ะ นี่เป็นสิ่งที่ เราควรจะหันมาสนใจตรงนี้กันดีกว่า